สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูติ๊กจะมาสอนทบทวนในเพลง The Saints นะคะ เพลงนี้หนึ่งห้องเพลงมี4จังหวะนะคะ ใช้เฉพาะมือข้างขวานะคะ โน้ตตัวแรกเป็นโน้ตตัวโดนะคะ ในจังหวะที่2นะคะ แล้วก็มีฟา โน้ตตัวซอกดค้างไว้นะคะ ให้ได้4จังหวะ แล้วก็นับเพิ่มไปอีก1เพราะเป็นเครื่องหมายทายนะคะ แล้วก็โดมีฟาซอกดค้างไว้เหมือนเดิม แล้วก็โดมีฟาซอมี โดมีเรกดค้างไว้ มีเรโด3จังหวะนะคะ แล้วก็โดในจังหวะที่4มีซอซอซอ แล้วก็ฟาในจังหวะที่2 3 4 กดค้างไว้จนกว่าจะถึงจังหวะที่1กับ2อีกห้องนึงนะคะ แล้วก็กดตัวมีฟาซอมีโดเร แล้วก็โดค้างไว้ค่ะ เดี๋ยวรอบนี้คุณครูติ๊กจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ตั้งใจดูนะคะ 1 2 3 4 1 โดมีฟาโซ2 3 4 1 โดมีฟาโซ2 3 4 1 โดมีฟาโซ มี โด มี เร2 3 4 1 2 มีเรโด โดมี โซโซโซฟา3 4 1 2 มีฟาโซ มี โด เร โด2 3 4 1เดี๋ยวรอบนี้เรามาลองเล่นพร้อมกันดูนะคะ คุณครูติ๊กจะนับ1ถึง4 2รอบนะคะ ก็คือรอบที่2ให้ขึ้นเลยนะคะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3 4 1